สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เราเตรียมพร้อมมาแล้วครับ เราสั่งซื้อ เจ้าตัวนี้มาครับตัวที่ โอห์มมิเตอร์นะครับสำหรับวัด กระแสไฟนะครับกระแส เอ ซี แล้วก็กระแส ดี ซี นะครับ ดี ซี ก็จะเป็นพวก พวกแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม เรามาดูหน้าตากันครับว่า สินค้าที่เราสั่ง Lazada มา เป็นอย่างไรบ้างนะครับประทับใจเราหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม วันนี้เราเตรียมมาแล้วครับแบตเตอรี่อันนี้แบตเตอรี่เก่านะครับ เราใช้ เครื่องนี้ชาร์จนะครับนี่ นี่เราซื้อ Lazada มาครับ นี่เราแบตเตอรี่เก่าเรามาฟื้นฟูครับมาฟื้นฟูว่า แบตเตอรี่เก่าแบบนี้เขาจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เรามามาแกะเครื่องมือวัดกันครับ ถ้าไม่มีตัวนี้เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ แรงดันของ แบตเตอรี่ได้ครับ เรามาดูกันครับ อ้าวมาดูกันเลยโอ้โห หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ก็ใส่กล่องมาครับมีอะไรให้เราบ้างครับท่านผู้ชม เรามาเรามาดูกันครับมาลุ้นกันครับ ว่าเราจะได้ สินค้าตรงสเปคไหมครับโอ้โหค่อยแกะครับผมว่าเราจะได้ รักษากล่องไว้นะครับ กล่องนี้แน่นหนาจัง อ้าว แกะยังไงล่ะ โอ้โห เออเออเออเอา เอาแกะอย่างนี้ก็แล้วกัน อืม อ้าวเข้ามามีอะไรให้เราบ้าง แล้วก็ มีเจ้าตัวนี้ เออ อืม สาย มีอะไรแล้วครับ แล้วก็ คู่มือมีคู่มือเป็นอย่างไรโอ้โหภาษาต่างประเทศครับ โอ้โห ซื้อเครื่องมือแบบนี้นะครับมีแต่ภาษาต่างประเทศหมดนะครับ ภาษาอังกฤษครับท่านผู้ชม มีภาษาอังกฤษ ภาษาเดียวครับ ภาษาสากล <laughs> ไป แล้วมาดูกันครับว่า โอ้ใหญ่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เต็มมือแล้วครับ อ่านี่ขนาดตาของเขา เจ้าวันนี้ก็มีนี่ เอ่อแถมอะไรไม่ให้เราบ้างนะครับท่านผู้ชม อ้าวแสดงว่า power แสดงว่า น่าจะแถมแบตเตอรี่ให้เรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่นะครับว่า แบตเตอรี่อะไรให้เรามาบ้างนะครับท่านผู้ชม โอ้โหตัวนี้แกะก็ เดี๋ยวตัวนี้อันนี้แกะได้ไหมเดี๋ยวดูนะนะ โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ เดี๋ยวผมหาเครื่องมือครับมาแกะดูครับว่าแบตเตอรี่ เป็นแบบไหนนะครับท่านผู้ชม มาแล้วครับมาแล้วเครื่องมือมาแล้ว เอ่อเจ้าเครื่องพวกนี้นะครับเราต้องมา ศึกษากันบ้างนะครับเพราะว่ามี ตัวเลขเยอะแยะครับ เราต้องมาศึกษาแล้วก็ฝึกทำดูนะครับท่านผู้ชมอย่างนั้นเราก็ทำไม่เป็นนะครับ เราก็จะมาแกะดูแบตเตอรี่เขาก่อนครับเอา power power เอาเอาปิดก่อนปิดก่อน อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือตั้งครับ ตั้งแบบนี้ครับท่านผู้ชม ขาตั้งแบบนี้ อ่าร้อย ร้อยเท่าไหร่นะครับเนี่ยผมซื้อมา รอไม่ถึงร้อยห้าสิบครับ จากตัวนี้นะครับ ราคาไปไหนละ ไม่ได้บอก แต่จำได้ไม่ถึงร้อยห้าสิบ ประมาณร้อยเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวดูราคาก่อนครับ ผมจำราคาไม่ได้แล้วครับ ราคาใน Lazada นะครับท่านผู้ชม เอาถ่ายรูปไปก่อนเดี๋ยวส่งไปที่ Lazada อ้าวเราไปดู เข้าไปที่แอปแอปอะไรอ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านผู้ชม <laughs> เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วแป๊บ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  ประมาณนี้แล้วครับท่านผู้ชม หาแล้วไม่เจอ หาราคาไม่เจอไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าร้อยไม่ถึงร้อยห้าสิบบาทก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม เราต้องมาศึกษาครับจากตรงนี้นะครับ เอามาแกะดูครับ ว่าเป็นแบตเตอรี่แบบไหนครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม เป็นแบตเตอรี่ ไว้เขาแกะยังไงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองแกะดูก่อนนะ แกะอย่างไร ทำไมมัน เดี๋ยวก่อนครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวกันดูก่อนครับว่าเขาเป็นอย่างไร โอ้ โอ้ เป็นกระดุมแบบนี้ครับท่านผู้ชม อ่ะ เป็นกระดุมแบบนี้ เอาแกะดูครับ ให้ได้รู้เรื่องเลยครับ ว่าแกะยังไงครับ งั้นเราจะทำให้เป็นนะครับท่านผู้ชม นี่ ผมว่าเป็นกระดุมแบบนี้เก่งจะไม่ทนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มันน่าจะใส่เข้าไปอย่างนี้จะทนกว่าครับ นี่สายเล็กนิดเดียวครับ เผลอขาดนะครับ แต่ขาดเราก็ซ่อมได้อยู่ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ <laughs> อันนี้ยังแต่ตรงนี้ไม่แข็งแรงครับ ผมดูนะครับ ที่ใส่ ใส่แบตเตอรี่นะครับ เอาแบตเตอรี่มีอะไรบ้าง แกะอันนี้ออก ใส่เข้าไปเหมือนเดิม จึ๊บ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  กึ๊บ โอ้โห ดูไม่แข็งแรงครับ เจ้าแบตเตอรี่เนี่ยนะ เก้าโวลต์ครับ นี่ครับ เป็นแบตเตอรี่เก้าโวลต์ ใส่อย่างนี้ อ้าว ใส่อย่างนี้ ขันน็อตด้วยครับ น็อตเล็ก จับไม่ค่อยได้ครับ น็อตเบอร์เล็ก ปื๊ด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 อ้าวเรียบร้อย เช็คไฟ ขึ้น เช็คขึ้น อ่า อ่าเช็คขึ้น นี่เราก็จะมาลองวัดพวก แบตเตอรี่เก่าแบบนี้ครับว่ามีไฟหรือเปล่า เอาเป็นว่า เราจะหมุนมาที่ สายสีแดงเสียตรงนี้ครับ สายสีแดงเสียตรงนี้ แล้วก็สายสีดำ สายสีดำเราจะลอง ใส่ตัวนี้ดูเนาะทำบางครั้งผมถ้าจะวัดถ้าจะวัดแอมป์ต้องมาใส่ยี่นี่ ไอ้ที่ยี่สิบนี่ นี่นะครับเลขยี่สิบนี่นะครับลองดูครับ วัดแอมป์วัดโวลต์ จากตัวนี้เราก็หมุนมาตรงนี้ ตรงมาที่ยี่สิบนี่นะครับ ตรงเลขยี่สิบนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเรามาลองดูครับว่า เราวัดจะถูกต้องไหม อันนี้ของเก่าครับ อาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ขึ้นไหมโอ้ สิบผมชาร์จไปแล้วนะครับ สิบสามโวลต์อ่า ครับถ้าวัดแบบนี้นะครับเอาให้ท่านผู้ชมได้รับชม พร้อมๆกัน อ้าวผมจะวัดแล้วครับ ผมชาร์จไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อ่าโวลต์เขาขึ้นเท่าไหร่ โวลต์เขาขึ้นสิบสามครับอ่า สิบสามโวลต์อ่าเราเราลองลองลองมาใส่ตรงนี้ดูเนาะ ใส่ตรงนี้ดู เสร็จแล้วก็หมุนเจ้านี้มาที่ ไปยี่สิบเหมือนเดิมนะครับว่าจะว่าจะใช้ได้ไหม อ่าเหมือนกันครับใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้สิบสามใส่ปุ่มนี้ก็ได้ใส่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับถ้าเราวัด โวลต์แบตเตอรี่นะครับ โวลต์แบตเตอรี่ถ้าเกิดว่าเราวัดโวลต์ กระแส เอ ซี ก็ น่าจะได้อยู่นะ กระแส เอ ซี อืมเขาไม่ได้บอกว่ากระแส เอ ซี นะครับ ไม่กล้าไปวัดกลัวเครื่องจะพังนะ <laughs> น่าจะ อันนี้อันนี้นะเครื่องหมายนี่น่าจะเป็น A A อะไรเนี่ย ไม่ได้ถ้าไปวัดต้องต้องดูครับ วัดกระแสสลับเดี๋ยวเครื่องพังครับ ยังไม่กล้าวัดนะครับเขาเขาไม่ได้บอกว่า เอ ซี นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเราต้องไปเปิดดู ดูใน YouTube ที่ อาจจะมีอาจารย์บางท่านได้ได้ไลฟ์ไว้นะครับ ลงอยู่ว่าว่าวัดยังไงครับแต่ผมวัด โวลต์ของแบตเตอรี่เป็นนะครับ อย่างนี้ครับได้ดูมาบ้างบ้างแล้วนะครับ ก็ถือว่า อ่าสิบสาม สิบสามโวลต์ จากตรงนี้ก็ได้ครับแบบสองปุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าอ่าสิบสามโวลต์กับสิบสามโวลต์ กับ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ น่าจะใช้ได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเรามาดูแสงไฟครับผมจะไปเอา ไฟมาทดสอบดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ้าวเรามาต่อคลิปกันเลยครับ ทีนี้จะเราจะวัดแบบ นี่เขาเรียกแบบแบบ แบบลูกทุ่งนะครับแบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกแบบไม่ใช่วิชาการแบบลูกทุ่งนะครับส่วนมากเขาก็จะวัดแบบง่ายๆก็แบบใช้แบบนี้ครับว่ามีกระแสไฟหรือเปล่านะครับ เราจะเอาสีแดงมาขีดตรงนี้ครับว่ากระแสไฟเขาดีไหม หรือว่าหรือกระแสไฟน้อยกระแสไฟน้อยเขาก็จะแสงสว่างน้อยนะครับมาดูนะครับ อันนี้อันนี้ต้องไป ใส่ดินดำนะครับดู นี่ก็ถือว่า มีกระแสไฟนะครับ สามารถใส่รถ มอเตอร์ไซค์ได้ครับ ไปเฮ็ดไฟเลี้ยวไฟเบรกนี่ได้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้ได้อยู่ครับ แบบนี้ได้ จะถือว่าประสบความสำเร็จครับ แบตเตอรี่เก่าเรามาฟื้นฟูใหม่ครับฟื้นฟูอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องใช้เครื่องแบบนี้นะครับเครื่องสมัยใหม่แบบนี้ฟื้นฟูนะเขาจะ มีแบบนี้นะครับ เราก็ไปดูในที่ YouTube ที่เขา YouTube กันครับ ก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านครับบอกว่าอาจารย์ตัวนี้ก็คือ ถ้าปุ่มด้านนี้ก็คือฟื้นฟูนะครับ ถ้ากดมาด้านนี้ก็ออโต้ กดมาด้านนี้ก็ฟื้นฟูนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษเขียนเขียนว่า แมนนวล <laughs> ใช้มือกด <laughs> ถ้าเป็นพวก นี่เขาเขียนว่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็กดมาที่มอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ car car รถยนต์ก็รถยนต์กดไปตามนี้แหละครับ ก็ถือว่า ใช้รุ่นใหม่แบบนี้ครับถ้ารุ่นเก่าไปเฮ็ดเป็นขดลวดผมทดลองแล้วใช้ยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ชาร์จกับแบตเตอรี่ที่ เขาเรียกว่าแบตเตอรี่หมดสภาพเออเออหมดสภาพ แบตเตอรี่หมดสภาพที่ใช้ไปแล้วไฟมันหมดนะครับเรามาต้องใช้รุ่นใหม่แบบนี้ครับ ตัวนี้ผมซื้อราคาเท่านี้ครับท่านผู้ชม ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ถือว่า เราก็มาทดสอบกันเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะ ยังไม่ทิ้งนะครับแบตเตอรี่เก่าที่ สาเหตุที่เขาหมดเพราะอะไรครับ ในมอเตอร์ไซค์ สาเหตุที่เขาหมดเป็นศูนย์เพราะว่า เราลืมเปิด กุญแจไว้นะครับ เปิดกุญแจไว้ที่นี้ไฟมันก็จะไปเลี้ยงที่หลอดไฟว่างเกียร์ว่าง เปิดเปิดทั้งคืนเนี่ยหมดเลยครับ แบตเตอรี่แล้วหมดเกลี้ยงเลยนะครับท่านผู้ชม เราจะมาสตาร์ทมือไม่ได้แล้วครับต้องสตาร์ทสตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับ แต่ ระบบไฟของ มอเตอร์ไซค์เขาชาร์จเข้าไปไม่พอนะครับเราก็ต้องเอาเอามาเครื่อง เครื่องไฟฟ้าแบบนี้ชาร์จเข้าไปนะครับ ไฟฟ้ากระแส เอ ซี มันแรงกว่านะครับแรงกว่าที่ ไดชาร์จมอเตอร์ไซค์เขาชาร์จไปเพราะไดชาร์จนี่เขาชาร์จไม่พอหรอกครับ ไฟเขาน้อย เราต้องมาใช้แบบนี้แหละครับกระแสไฟ ไฟฟ้าบ้านเนี่ยครับ ชาร์จหรืออัดเข้าไปนะครับเขาถึงจะ ใช้การได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าใช้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เหมือนเราซื้อมือใหม่ก็ไม่ใช่นะครับ แต่ไฟไฟล้มไฟเลี้ยวมีนะครับแต่ถ้าไปสตาร์ทมือไม่ผ่าน ผมลองแล้ว <laughs> ไม่ผ่านนะครับไฟล้มไฟเลี้ยว ไฟเบรก อ่ามีใช้ได้ครับ ไฟหน้าไม่เกี่ยวนะครับไฟหน้ามอเตอร์ไซค์นี่จะเป็นระบบ automatic นะครับเป็นขดลวดนะครับไม่ได้อาศัยไม่ได้อาศัยไฟแบตเตอรี่ไปช่วยนะครับ มีแต่สำหรับไฟเลี้ยวไฟเบรกแค่นั้นเองใช้ใช้แบบเสียงแตรด้วยแตรด้วยใช้แบตเตอรี่ครับ เป็นอะไรที่เข้าใจนะครับตอนนี้เราทดลองกันแล้วนะครับ เอามาดูกันอีกครั้งนะครับเราใช้ไฟไปแล้วนะไฟเขา จะเหลือกี่โวลต์นะครับ อ่าตอนนี้สิบสองโวลต์อ่าหมดไปนะครับโวลต์เขาหมดไปนะครับท่านผู้ชม เมื่อสักครู่มันเป็นสิบสามเนาะ อ่าสิบสองจุดเก้าสองนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเดี๋ยวผม อ่า เท่าไหร่ สิบสอง อ่าสิบสองจุดเก้าสองอ่าถือว่ายังอยู่ใน วนอยู่ในใช้ได้นะครับท่านผู้ชม ผมยังวัดเดี๋ยวนะครับผมยังวัดแอมไม่เป็นนะครับ วัดแอมยังไงนะท่านผู้ชม อ่า วัดแอมถ้าวัดแอมผมว่าน่าจะกดมันใส่ขยับมาด้านนี้วัดแอมลองดูเนาะ ผมอยากลองเหมือนกัน เอาเสร็จมาใส่มาด้านนี้แล้วก็หมุนไอ้เจ้าตัวนี้มาที่แอมเนาะ แอมตรงไหนแอมก็คือ A นี่แหละครับ หมุนมาปั๊บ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  มาตรงที่ยี่สิบอ่าเอาที่ยี่สิบไปเนาะ ลองครับมาลองดู มาเลขยี่สิบนี่นะครับยี่สิบสีขาวๆนี่แอมข้างบนนี่นะครับ ในข้างล่างนี่ ผมยังไม่เข้าใจครับ A เหมือนกัน น่าจะเป็น A แสสลับนะเป็นขึ้นแบบนี้นะครับ <laughs> นี่น่าจะเป็นกระแสตรง <laughs> เพราะเครื่องหมายไม่งั้นนี่น่าจะเป็น A กระแสสลับนะ เอามาวัดกันดูครับว่าเป็นแอมแอมจริงหรือเปล่า เออไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น โอ้ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น อ่าเอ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 าลงมายี่สิบเนาะเอายี่สิบสีแดงเอา ปื๊ดปื๊ด เอาไม่ขึ้นครับท่านผู้ชมไม่ขึ้น อ่า ลงมายี่สิบล่างเนี่ยข้างล่างขึ้นไหม ปื๊ดอ๋อไม่ขึ้นครับไม่ถูกต้อง ถูกไหม จากตรงนี้ได้ไหมแอมข้างล่างนี่ อ่านั่นไม่น่าใช่เนาะตรงนี้ เราจะกดไปด้านในเอ่ย มายี่ ยี่สิบข้างยี่สิบข้างบนอ่ะ วัดดู ไม่ขึ้นไม่ใช่ครับท่านผู้ชม ได้แต่วนแต่แอมผม หาค่าไม่ได้ อ่ากระแสตรง แอมกระแสตรงน่าจะนี่ตัวนี้น่าจะใช่นะเอามาเลขสองเอาเอาเอาเลขสองเอา เราตั้งค่าสูงอาจจะไม่ได้เนาะ เอาลองดูครับลองดู เอาตั้งค่าต่ำๆเอาแค่สอง พอ ไม่ขึ้นเหมือนกันครับไม่ขึ้น เราจะให้มาอยู่ตรงอ่าอะไรเนี่ยสีแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ครับ วัดแอมไม่ขึ้นครับวนขึ้น แต่เราต้องมาลองดูก่อนครับว่าแอมตั้งตรงไหนว่า ว่าจะขึ้นตอนนี้ผมทดสอบก่อนเอามาที่สองร้อยลองลองสองร้อย เลขสองร้อย ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเหมือนกันครับท่านผู้ชม ตกลง ตกลงวัดแอมไม่ได้ อ่ะ เราจะหมุนดูครับ อ้าว อ้าว อันนี้มันคืออันนี้คืออะไรครับ อ่าหมุนดูครับลองเล่นดู ลองเล่นดู นี่มันแอมกระแสสลับนะผมว่านะ อืมข้างล่างเนี่ยนะเป็นกระแสสลับเนี่ยนะ ฟืดฟืดขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นไหม แอมไม่ขึ้นท่านผู้ชม วัดแอมไม่ได้ วัดแต่วนได้ <laughs> พวกนี้ก็ต้องลองลองเล่นดูครับพวกผมทำแล้วได้แต่วน นี่เรา หรือว่าให้เรามาอยู่ตรงนี้ หรือให้เรามาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม ให้ให้เราอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเอายี่สิบแอมป์นี่เอา จะขึ้นไหมเอา รอแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาละทีนี้มากดลงที่ ลงมาที่ยี่สิบ มายี่สิบว่าได้ไหม ลงมาที่สองร้อย เอ็ม สองร้อยแอมป์ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น ไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม เราวัดแอมไม่ได้ <laughs> หรือว่าเราวัดไม่เป็น <laughs> เออเราวัดได้แต่วนแต่แอมไม่แอมวัดไม่ได้ อ่าหรือว่าให้เราถอดไอ้เจ้าตัวนี้มา ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ดอ่าวัดค่าของแอมมันก็ต้องลองกันแล้วครับท่านผู้ชม เอา หมุน ขึ้นไปที่สองร้อย เดี๋ยวก่อนครับผมจับให้แน่นๆก่อนครับ ไปที่ยี่สิบ น่าจะหนึ่งไม่หนึ่งแอมมันมากไม่น่าจะใช่นะครับ อืมแต่เลขขึ้นนะครับแบบนี้เลขขึ้นครับ ถ้าวัดแอมนะครับ เลขเลขมันขึ้น เลขมันขึ้นหนึ่งแอม เออ เออ ลองดูครับเลขมันขึ้นหนึ่งแอมครับ ลบหนึ่งแอมนะนะจะนี่ลบหนึ่งแอม ลองเล่นดูครับผมก็ยังเล่นไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ครับตัวนี้ได้มาใหม่วันนี้ครับ <laughs> ก็ท่านผู้ชมได้ได้ไปแล้วก็ลองทดลองดูนะครับ เผื่อ เผื่อว่าท่านผู้ชมวัดได้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะเครื่องใหม่ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันครับเพิ่งจะเพิ่งจะมาทดลองกันนี้นะครับเพราะเป็นของสมัยใหม่นะครับแต่ผมที่ใช้อยู่ก็เป็นระบบ ระบบเข็มนะครับระบบเข็มก็ดูยากครับบางครั้งผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันครับเพราะว่า ต้องศึกษา มากๆครับถึงจะอ่านออกครับ ก็วัดได้แค่โวลต์ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชม อ่าวัดโวลต์โวลต์นี่ก็คือใส่ตัวเจ้านี้เนาะวัดโวลต์เนาะ ถ้าโวลต์มันได้ก็โอเคแล้วครับท่านผู้ชมผมว่านะครับ ถ้าโวลต์มันอยู่เพราะว่าไอ้แบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์สเปคมันห้าแอมป์นะเขียนไว้นะครับ อย่างนี้เราวัดโวลต์ก็ถ้าโวลต์มันก็ขึ้นกดมาด้านนี้ครับ มาที่ เลขยี่สิบนี่นะครับปลายนี้นะครับ ปลายแหลมๆนี่จะมี ปลายแหลมๆนี่จะมียี่สิบนิ้วนะครับเราลองวัดดูโวลต์ โวลต์ก็ถือว่าวัดได้ครับ วัดได้ เนี่ยคือมันยี่สิบเราทดลองมาเลขสองได้ไหม เลขสองไม่ได้นะครับ ต้องหมุนมาที่ยี่สิบนี่ครับ อ่ายี่ยี่สิบโวลต์ตรงนี้นะครับ ยี่สิบโวลต์ถือว่า ใช้ได้ผ่าน <laughs> แล้วครับมาเล่นด้วยกันครับ <laughs> มาเล่น มาเล่นเลขด้วยกันครับเลขคณิตศาสตร์ ในคลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับของเล่นใหม่ๆ <laughs> ร้อยกว่าบาทนะครับของเล่นใหม่ๆครับ อืม ก็ไปดูครับบางร้านก็อาจของดีๆก็จะมีครับผมเคยซื้อก็ราคาประมาณสามร้อยบาทขึ้นนะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับที่เป็นเข็มนะครับ เอาบ๊ายบายครับลากันจริงๆแล้ว <laughs> บอกว่าลาแล้วก็ยังไม่ลาสักที